สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพาทุกท่านมาสังเกตนะครับ พฤติกรรมแมลงศัตรูพืชนะครับ ที่จะเข้ามาอยู่ในช่อดอกมะม่วงของเรานะครับ ในช่วงของดอกมะม่วงบานนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเราเห็นมดไม่ว่ามดชนิดใดก็ตามนะครับ มาอยู่ที่ช่อดอกมะม่วงของเราเนี่ยให้รู้ได้เลยว่ามดเนี่ยมันมาเฝ้าเลี้ยงเพลี้ยนะครับ ตามตัวอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมดแดงส้มนะครับ มันเข้ามาเลี้ยงเพลี้ยอยู่ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะเดี๋ยวซูมดูกันเลย ที่ผมได้พาทุกท่านซูมดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ จะเป็นตัวอ่อนของเพลี้ยจักจั่นนะครับ ที่ทุกท่านเห็น คราวนี้มดเนี่ยมันมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มันมาเลี้ยงเพลี้ยนะครับ เพื่อที่จะดูดกินน้ำหวานที่เพลี้ยมันถ่ายออกนะครับ ตามที่ทุกท่านเห็นมันก็จะเฝ้าคอยดูเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไปอยู่ตรงไหนมันก็จะไป ซึ่งตัวนี้ที่เห็นกันชัดๆเนี่ยก็จะเป็นเพลี้ยจักจั่นแต่ยัง เป็นตัวที่ยังไม่เต็มวัยนะครับ ก็ตรงนี้เองผมมาแชร์เทคนิคการสังเกตให้ทุกท่านดูนะครับ จะได้แก้ไขได้ทัน